สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำถึงวิธีการใช้เข็มทิศเลนเซติก แล้วก็ส่วนประกอบต่างๆของเข็มทิศเลนเซติกกันเลยค่ะ ส่วนประกอบที่สำคัญนะคะมีอยู่ 3 ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกนะคะก็คือฝาตลับตรงนี้นะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือตัวเรือน ส่วนที่ 3 ก็คือก้านเล็ง ต่อไปเป็นส่วนประกอบต่างๆของเข็มทิศเลนเซติกค่ะ ตรงนี้นะคะคือ ด้านหน้า อันนี้นะคะก็คือบากเล็งหน้า จุด 2 จุดนี้นะคะคือ จุดเล็งพรายน้ำ เส้นตรงนี้นะคะที่อยู่กึ่งกลางก็คือเส้นเล็ง ขีดตรงนี้นะคะ ทั้งหมดนี้คือมาตราส่วนเส้นบรรทัด ต่อไปไปส่วนหลังกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเรียกว่าช่องวงแหวนสามารถหมุนได้ 120 ร่องเกลียว คลิกหนึ่งนะคะเท่ากับ 3 องศา เส้นสีดำที่อยู่ด้านในนะคะล้อมรอบด้วยวงกลมนี้นะคะ ก็คือเส้นมิลเลียม มีตั้งแต่ 0 ถึง 6,400 มิลเลียม เส้นด้านนอกที่เป็นสีแดงนี้นะคะ ก็คือเส้นองศา มีตั้งแต่ 0 ถึง 360 องศา ตรงนี้นะคะที่เป็นหัวลูกศรก็คือ หัวลูกศรพรายน้ำ ตรงนี้นะคะที่เป็นขีดสีขาว ก็คือขีดพรายน้ำยาว เส้นตรงนี้นะคะที่เป็นเส้นขีดเดียวเลยนะคะ ก็คือเส้นดัชนีสีดำ ต่อไปนะคะเป็นส่วนด้านหลังสุด ตรงนี้นะคะก็คือ ช่องเล็งนี่นะคะ ตรงนี้คือแว่นขยาย ตรงนี้นะคะคือก้านเล็ง ส่วนตรงนี้คือ หมากเล็งหลังนี่นะคะ อันนี้คือห่วงถือ สำหรับทั้งหมดนี้นะคะก็คือส่วนประกอบต่างๆของเข็มทิศเลนเซติกค่ะ ต่อไปนี้นะคะก็คือวิธีการใช้ของเข็มทิศแล้วก็วิธีเล็งของเข็มทิศค่ะสำหรับวิธีเล็งของเข็มทิศนะคะ ก็จะมีอยู่2แบบด้วยกันก็คือแบบแรกก็คือการเล็งแบบปานีตแล้วก็การเล็งแบบที่2ก็คือการเล็งแบบเร่งด่วนค่ะ เรามาดูวิธีการใช้เล็งเลยนะคะ สำหรับวิธีการเล็งแบบแรกนะคะ ก็วิธีการเล็งแบบปานีตเราจะนำ นิ้วหัวแม่มือนะคะ สอดลงไปในห่วงช่องถือ หลังจากนั้นก็จะเปิดฝาตลับให้ตั้งฉากกับตัวเรือน เมื่อตั้งฉากกับตัวเรือนแล้วเราก็จะนำก้านเล็งนะคะ ยกขึ้นให้เป็น 45 องศา เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอามาอยู่ระดับสายตา เมื่อเข็มทิศมาอยู่ที่ระดับสายตาเราก็จะเล็งที่ปากหน้านะคะ ให้ตรงกับเส้นเล็ง เมื่อตรงแล้วเราก็จะมองลงไปในแว่นขยาย ดูองศา สำหรับอันนี้นะคะก็คือวิธีการเล็งแบบปานี่ และสำหรับวิธีที่2นี้นะคะ ก็คือวิธีการเล็งแบบเร่งด่วนนะคะ เรามาดูวิธีการสาธิตกันเลยค่ะ สำหรับขั้นแรกนะคะก็คือเราจะนำนิ้วหัวแม่มือนะคะสอดลงไปที่ห่วงถือเช่นเคย หลังจากนั้นนะคะก็จะยกฝาตลับนะคะลงมา แนบด้านล่างนะคะ ก็คือจะขนานกับตัวเรือน สำหรับก้านเล็งนะคะเราก็จะยกขึ้นมาให้ตั้งฉากเป็น 90 องศา หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำนิ้วโป้งวางเอาไว้ข้างบน นิ้วชี้ทั้งสองข้างนะคะ ก็จะขนานกับตัวเรือน เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะยก เข็มทิศนะคะ มาอยู่ระดับหน้าอก สังเกตนะคะว่าแขนด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะชิดกับลำตัว เมื่อได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมองลงไปเพื่อจะ ดูดัชนีสีดำ เพื่ออ่านค่า สำหรับแบบนี้นะคะก็คือวิธีการเล็งแบบเร่งด่วนค่ะ และในช่วงนี้นะคะเราก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการตั้งเข็มทิศในเวลากลางคืนค่ะสำหรับการตั้งเข็มทิศในเวลากลางคืนนะคะ มีด้วยกันอยู่2แบบก็คือแบบแรกแบบมีแสงสว่าง แบบที่2นะคะ คือแบบที่ไม่มีแสงสว่างเลย เรามาดูวิธีสาธิตแบบแรกกันเลยค่ะ สำหรับการ แบบแรกนะคะที่มีแสงสว่างนะคะ เราก็จะเปิดฝาตลับขึ้นมา หลังจากนั้นนะคะ ก็เปิดก้านเล็งขึ้นมา เราจะหมุน องศานะคะที่เราต้องการนะคะ ให้ตรงกับเส้นดัชนีสีดำ อย่างเช่นว่า เรากำหนดมา 100 องศา เราก็จะหมุนตัวเข็มทิศนะคะ ให้องศา 100 องศาเนี่ย ตรงกับเส้นดัชนีสีดำ นี่นะคะ ตรงแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะหมุนช่องวงแหวนนะคะ ให้ขีดพายน้ำสีขาวนี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ให้ตรงกับหัวลูกศร เมื่อตรงแล้วนะคะ เราก็จะนำก้านเล็งนะคะ ปิดลงเพื่อล็อก มุมไว้ เมื่อถึงเวลากลางคืนนะคะ เวลาเราเปิดก้านเล็งขึ้นมา มุมก็จะยังอยู่คงเดิม แล้วเราก็จะเลี้ยง ให้ หัวลูกศรนะคะ ตรงกับขีดพายน้ำ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้วิธีการตั้งเข็มทิศในเวลากลางคืนแบบที่มีแสงสว่างแล้วค่ะ ต่อไปนี้นะคะก็คือการตั้งเข็มทิศในเวลากลางคืน แบบที่ไม่มีแสงสว่างเลยค่ะ สำหรับขั้นแรกนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เราจะเปิดฝาตลับขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดก้านเล็งขึ้นมา โดยที่เราจะให้เส้นทั้ง3เส้นนะคะ ตรงกัน ได้แก่ เส้นดัชนีสีดำ หัวลูกศร แล้วก็ ขีดพายน้ำ เมื่อตรงกันทั้ง3เส้นแล้วนะคะ เราก็จะนำองศาที่เราต้องการ ไม่ว่าจะองศาใดก็แล้วแต่ เราจะต้องนำมาหาร 3 เมื่อหาร 3 แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่า มีเศษ 1 ให้เราปัดลง แต่ถ้าเกิดเศษ 2 ขึ้นไปให้เราปัดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น 60 องศาให้เรานำมาหาร 3 เราก็จะได้เท่ากับ 20 เมื่อเราได้เท่ากับ 20 แล้วนะคะ เราก็จะหมุนช่องวงแหวนนะคะ ทวนเข็มนาฬิกาไป 20 คลิก ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะหมุนให้หัวลูกศรนะคะ ตรงกับขีดพายน้ำยาวสีขาวนี้นะคะ เมื่อตรงแล้วนะคะ เราก็จะนำก้านเล็งยกลงมาปิดล็อกไว้ พอในเวลากลางคืนนะคะ เรายกก้านเล็งขึ้นมาเนี่ย มุมก็จะไม่คลาดเคลื่อนและยังอยู่คงเดิม ถ้าเกิดหัวลูกศรนะคะ มีการคลาดเคลื่อนไป เราก็จะเลี้ยงให้หัวลูกศรเนี่ยตรงกับขีดพายน้ำยาวสีขาวค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้การตั้งเข็มทิศในเวลากลางคืนแบบไม่มีแสงสว่างแล้วค่ะ ต่อไปนะคะก็คือการวางแผนที่ให้ถูกทิศค่ะสำหรับอันดับแรกนะคะ เราก็จะกางเข็มทิศออกค่ะ เมื่อกางเสร็จนะคะจะเห็นนะคะว่าเส้นขอบไม้บรรทัดของเข็มทิศนะคะนำเส้นขอบนี้นะคะ วางลงไปบนแผนที่ให้ตรงกับเส้นขีดตั้ง จะเส้นไหนก็ได้บนแผนที่ แต่ว่า ฝาตลับนี้นะคะ จะต้องหันไปทางหัวของแผนที่ หลังจากนั้นนะคะ เราก็หมุนแผนที่ โดยที่หัวลูกศรเนี่ยจะต้องตรงกับเส้นดัชนีสีดำ ขณะที่เราหมุนนะคะ จะต้องไม่ให้เข็มทิศเนี่ย เลื่อนออกจากเส้นขีดตั้ง แค่นี้นะคะ เราก็จะได้การวางแผนที่ที่ถูกทิศไปในทางทิศเหนือแล้วค่ะ และต่อไปนี้นะคะ เราก็จะมาสาธิตวิธีการใช้เข็มทิศวัดมุมภาคทิศเหนือบนแผนที่กันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องวางแผนที่ถูกทิศก็คือทิศเหนือนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็จะจับแผนที่เอาไว้ไม่ให้ขยับเขยื้อน หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะยกเข็มทิศขึ้นมา เวลาที่เรายกเข็มทิศขึ้นมานะคะ เราห้ามให้แผนที่นะคะ ขยับเขยื้อนไปไหน เพราะว่าถ้าเกิดแผนที่นะคะ ขยับเขยื้อน ผลที่เราต้องการวัดออกมานี่ก็จะได้คลาดเคลื่อนเช่นกัน สังเกตนะคะ เราจะใช้ส่วนตรงนี้นะคะ เรียกว่ามาตราส่วนเส้นบรรทัดนะคะ วางลงไปในตำบลที่เราต้องการ อย่างเช่นว่าเราต้องการระหว่างตำบลเขาชนไก่แล้วก็ตำบลเขาแดง ด้านฝาตลับนะคะ แล้วก็ด้านตรงตัวเรือนนี้นะคะ สังเกตนะคะว่าเลข0นะคะ ตรงเส้นนี้นะคะ จะต้องทับกับตำบลต้นทาง เมื่อเราทับแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ตรงด้านฝาตลับนะคะ เราก็จะจับให้ฝาตลับนะคะ มาทับกับ ตำบลปลายทาง เมื่อได้แบบที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาอ่านค่านะคะ ใต้เส้นดัชนีสีดำ ค่าใต้เส้นดัชนีสีดำในที่นี้นะคะ เราอ่านได้เป็น 320 องศา นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาอ่านตรงส่วน มาตราส่วนเส้นบรรทัดนี้นะคะ ตั้งแต่เลข0นะคะ จนถึงจุดที่เรากำหนดไว้ก็คือตำบลปลายทาง เราอ่านได้เท่ากับ 5,200 นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้มุมที่เราต้องการ และก็ระยะทางที่เราต้องการค่ะ สำหรับอันนี้นะคะก็คือ การใช้เข็มทิศวัดมุมภาคทิศเหนือบนแผนที่ค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นการสาธิตการอ่านพิกัดบนแผนที่โดยใช้แผนที่67ค่ะ สมมุตินะคะ เราจะมาหาพิกัดของเขาชนไก่นะคะ เราก็นำช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ที่อยู่บนแผนที่67ไปวาง ทับที่ยอดเขาชนไก่ ในแผนที่นะคะ ค่ะ การอ่านนะคะก็จะอ่านจาก ซ้ายไปขวาอ่านจากล่างขึ้นบนนะคะ กิจตั้งนะคะ พิกัดอยู่ที่ 43 1 ส่วนกิจนอนนะคะ 62 3 ค่ะ พิกัดของเขาชนไก่นะคะ ที่เราได้นะคะ จากการวัดก็คือ NP 43 1 62 3 ค่ะ